ในตอนนี้ตัวเกม PUBG Mobile สามจุดสองจุดศูนย์ ได้อัปเดตอาวุธใหม่เข้ามาครับ เรียกว่าปืนแม่เหล็กไฟฟ้าครับ ซึ่งเราสามารถดูดและก็ผลักศัตรูได้ เวลาใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขอลอง ขอลอง ขอลองหน่อย ขอลองหน่อย ขอลองไอเทมโหด ขอลองไอเทมสุดโหด สุดโฉดแห่งวงกือ ดูด ดูดแล้วทำอะไรไม่ได้เลย และนอกจากนั้นครับยังอัปเดตหุ่นยนต์เข้ามาครับ เป็นหุ่นยนต์ที่โกงมากๆครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครขับเนี่ย โอกาสชนะเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ยิงเป็นไฟ โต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 ไปไหน มานี่เลยดูด แล้วก็เตะน็อกเหยียบเหยียบเหยียบ แล้วก็เหยียบ แล้วก็เหยียบ แล้วก็เหยียบตาย เอ้ย จะหนีเหรอ จะหนีดูด เอาติด ติด ติด ไปไหน มัน โดดเหยียบ มันดึง แล้วก็ลงก็เหยียบ แล้วก็เตะ แล้วก็กระทืบ กระทืบ <laughs> ตาย ตายแน่ ตาย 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 เป็นไงกันบ้างครับทุกคนที่เห็นทั้งหมดเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแพท สามจุดสองจุดศูนย์ เท่านั้นในคลิปนี้นะครับยังมีอีกหลายอย่างที่ทำให้คุณตกใจแน่นอนนะครับผมฝากทุกคนนะครับติดตามคลิปต่อไปนี้ให้ดีนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้หน่อยนะครับสำหรับช่องของผมรบกวนนิดนึงและถ้าเกิดใครนะครับอยากเติมเกม พับจี Mobile ราคาถูกก็สามารถไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
มันก็ทำอะไรกันนะตรงนั้นนะทุกคน ดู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 เขาต่อแถวเต้นกัน ขอขอร่วมแจม ขอร่วมแจม ไหนวะไหน <laughs> เต้นกัน เฮ้ยดูดูเขาโยกดูเขาโยก ไอตัวหน้าน่าจะเป็น เอ็น พี ซี แล้วดูต่อกันเป็นแถวเลย โอ้โห เรียงแถวกันต่อเต้น แล้วเต้นท่าแบบเท่ซะด้วยนะดูปั่นแบบปั่นสุดๆเออเว้ยมี เอ็น พี ซี มาให้เต้นด้วยแพทนี้เว้ย เอาละนะครับ เกมนี้เรามากันสี่คนนะ มีบรีม พุย ฝน แล้วก็สติชนะครับผม สี่คนแบบสุ่มมา เกมโอ้ ยานอวกาศ แบบไฮเทค นี่มัน สุดยอดแห่งเทคโนโลยีโอ้ดูดูวาร์ปวาร์ปอู้จ้า มีบีมด้วยตรงเท่สุดๆเลยครับ เปิด map ดูกันก่อนตอนนี้ โอ้โห อีเวนต์เต็มไปหมด มีอีเวนต์เล็กนะครับจำนวน ห้า จุดนะ แล้วก็มี อีเวนต์ใหญ่นะครับจำนวนสองจุดอีเวนต์ใหญ่เนี่ยได้ชีวิตเกิดนะครับคือลงไปสามารถตายตรงนั้นได้หนึ่งรอบนะ เราจะลงอีเวนต์ใหญ่กันครับเพราะว่าลงไปเผื่อได้ kill เพิ่มเติมอีเวนต์ใหญ่เนี่ยมันจะเป็นยานบินนะครับไอยานบินที่เราเห็นเมื่อกี้แหละครับแต่ว่ามันจะอยู่ด้านล่างเรานะลงไปเนี่ยจะมีของมีปืนเต็มไปหมดมาดูกันว่าเราจะสู้กันไหวโอ้ยมีคนกลางร่มไวกว่าเราด้วย สองสาม ตี้เลยครับ ลงโซนกลางเลยดีกว่าครับยัดกลางไปเลยจริงๆโซนกลางอาจจะไม่ดีนะแต่ไม่รู้ลงตรงไหนครับลงไปก่อนแล้วกันมาลุย ขอปืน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 เลยขอปืนเลยขอปืนเลยเหมือนด้านบนจะมีด้านบนจะมีด้านบนจะมี ด้านบนจะมีฮะจังหวะนี้ด้านบนจะมีฮะ ด้านบนจะ นี่นี่มอนมอนเพื่อนมอน เออ เพื่อนเราโดนครับ มอน มอนออกมา อ่ะเฮ้ย ไอหมอไอหมอเฮ้ยโอ้โหมันได้ปืนพอดีเลยเนี่ยเกือบซวยเฮ้ยเราได้ยานบินเครื่องบินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนขี่หุ่นเฮ้ยมีคนขี่หุ่นอยู่ข้างเออมันเหยียบมันเหยียบมันไล่เหยียบไอ้มัน <laughs> มันหุ่นไล่ มันหุ่นไล่เหยียบเลย เฮ้ยมันหุ่นเออขอขอฆ่าขอฆ่าได้ปะโอเคตายไปแล้วครับมันเอาหุ่นไล่เหยียบเฉยไอ้บอดี้เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะทุกคน มันคือปืนปืนอะไรวะ ปืนอ๋อปืนแม่เหล็กไฟฟ้าไอ้ปืนนี้ผมเห็นอยู่มันจะดูดสิ่งของแล้วก็ดูดคนขึ้นมาได้ครับในเรือเหลือเจ็ดคนครับรวมเราด้วยอุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนอยู่ตรงข้ามเลยเอ้ย มันขึ้นไปยังไงวะตรงนั้นอะ เขาขึ้นไปเฮ้ย เดี๋ยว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  ขอลองขอลองขอลองหน่อยขอลองหน่อยขอลอง item โหดขอลอง item สุดโหดสุดโฉดแห่งวงกือ เปียว ดูดดูแล้วทำอะไรไม่ได้เลยโอ้ดูแล้วผลักออกโกงจะจัดบอกเลยว่าแค่มีปืนเนี้ยหน้าไหนก็ได้อะตอนนี้คือบาร์ได้หมดเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบนหัวเรา มันอยู่บนหัวเราตัวนึง อย่านะอย่านะ บอกเลยนะโหดนะปืนเนี้ย มันขึ้นทางไหนวะเฮ้ยอะไรเมื่อกี้อะไรวะมันเออ เมื่อกี้มันขึ้นอะไรสีฟ้าวะทุกคนนั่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 นคืออะไรวะ อุ้ยโอ๊ยแบกหินแบกเอ้ยแบกหินเป็นโล่เฮ้ยแบก เชดดูดหินมาเป็นโล่นี่มัน stone wall มาดิยิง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 มายิงมาแน่จริงก็มาแน่จริงก็มา เฮ้ยมันมันเล็งหินได้ด้วยเว้ยทุกเอ้ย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 มันเอ้ยมันมัน อุ้ยอุ้ยมันกางร่มได้ด้วยอุ้ยมันกางร่มมันเอ้ยมันไม่ตกมัน ตีเราดี ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเฮ้ยมันแบกหินได้ด้วยว่าอย่างเท่เลยว่ะ โอ้เกมอะไรวะเนี่ยตอนเนี้ยมันโกงจริงว่ะไอ้ปืนเมื่อกี้ที่มันแบบสุดยอดแห่งความ the best เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนโอ้มันโกงจริงแต่ที่โกงกว่านั้นคือหุ่นยนต์ไว้ทุกคนถ้าเกิดว่าเรามาตรงนี้เนี่ยเราก็กดเรียกหุ่นยนต์ครับมันจะใช้เวลาประมาณสี่สิบวิหรือห้าสิบวินี่แหละผมจำไม่ได้แล้วผมไม่ได้ใน stream มามันจะมีหุ่นยนต์โผล่มาตรงกลางเดี๋ยวรอสักครู่ครับเนี่ยตรงนี้เลยมันจะมาตรงนี้เลยสี่สามสองหนึ่งมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วแต่ก่อนอื่นขอเก็บ airdrop ก่อนตีดูโอ้โห เป็นลำ เป็นลำเป็นเป็นตัว ตัวเบลอไปขึ้นปั๊บกดยิงตรงนี้นะมันจะนับเวลาประมาณห้าวิครับแล้วก็สามสองหนึ่ง ซุ่ม โอ้โห แอนิเมชันโคตรอลังการ โอ้ my god รอดไปเลยละกัน เป็นไงการปล่อยตัวแบบสุดเท่จอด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  ตึม เยดเค เท่จัดจัดดูท่าเดินเออบอโดด เท่โคตร ตามล่าหาบรรพบุรุษมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่ใส่ ตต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 ไปไหน มานี่เลยดูดแล้วก็เตะน็อกเหยียบเหยียบเหยียบแล้วก็เหยียบแล้วก็เหยียบแล้วก็เหยียบตายเอ้ยจะดีเหรอจะดีดูดเอาติดติดติดไปไหนมัน โดดเหยียบมันดึงแล้วก็ลงก็เหยียบแล้วก็เตะแล้วก็กระทืบกระทืบ <laughs> ตายตายแน่ตายตายตาย โคตรโกงโกงเกินเฮ้ยใครอะอะไรนะใคร Enemy spotted Enemy spotted ขอเลยขอแบบดูดเตะออกตาย ใครจะชนะกูได้โอ้ยโคตรโหดเฮ้ยได้ใครอะเฮ้ยอ๋ออันนี้บอทอันนี้บอทไอ้ปืนที่โกงมากเลยเว้ยทุกคน
หุ่นยนต์สเกลสบายแล้ว
ไอ้ปืนที่มันดูดอะเดี๋ยวเราเราไประยะมันไว้ทุกคนพอถึงระยะปั๊บดูดดูดแล้วผลักออกผลักออกปั๊บเราไม่ตายเหยียบซ้ำแบะ
เอาไปเหยียบ
คือ ไอ้มันโกงมากเลยอ่ะมันโกงเกินไปเว้ยทุกคนไอหุ่นเนี้ย มันโกงจริงแบบหนึ่งมันมีได้กี่ตัววะไอหุ่นเนี้ยมันเฮ้ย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 หุ่นสีขาวมาดิเลย แปซิฟิกเลมหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาต่อยมัน
ไปเก็บแม็ก ที่
ต่อย
ที่
ต่อยมาต่อยตีตีหรอหนีโดดมันลวกลวกลวกเอา
หน้าตู้อะ
อืม
เหยียบต่อย
โคตรโหดเลย
ฝนเหยียบเละเลย
เออโดนยิงโดนยิงโอ้โอ้โอ้
ใช่
นี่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 ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนโอ้โอ้เราต้องไปซ่อมมันต้องไปซ่อมมันต้องไปซ่อมที่ศูนย์ศูนย์หุ่นครับศูนย์หุ่นไปเดินเดินไปซ่อมโอ้ควันขึ้นเลย
ไม่เลี้ยงเลย ที่มาประมาณหนึ่งที่สองลูกไป
หนีละจังหวะนี้หนีก่อนมาเราไปซ่อมกันครับมันต้องมาซ่อมที่นี่นะมันจะเป็นอีเวนต์เล็กนะครับถ้าเกิดเราขี่หุ่นมาเนี่ยหุ่นเราจะน้ำมันหมด
กระโดด
หรือว่าจะบาดเจ็บมาจากไหนก็ตามเนี่ยถ้าเรามาซ่อมตรงนี้เนี่ยเข้ามาตรงศูนย์ศูนย์บัญชาการเนี่ยกดซ่อมแซมครับใช้เวลาประมาณห้าวินะหุ่นเราก็จะกลับมาสภาพเดิมแบบ
มีพี่ หน้าเราอะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองโอ้โห เหมือนใหม่
ชั้นสองหรือเปล่า
บอกเลยแต่หุ่นนี้มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคือถ้าเกิดว่าโดนยิงเนี่ยมันก็จะ
อยู่นอกรั้ว นอกรั้วนอกรั้ว
พาลงเห็นแล้ว
ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับถ้าเกิดโดนยิงจากระยะไกลระยะใกล้คือมันชนะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าระยะไกลเนี่ยโดนสแปมโดน damage มาก็เจ็บไวเหมือนกันนะระเบิดได้ไวเหมือนกันแต่ระยะใกล้เนี่ยหมดทางสู้เลยหมดทางสู้จริงๆยกเว้นจะมีหุ่นอีกตัวหนึ่ง
เห็นตัวเดียวพี่ นั่นเขาอยู่บ้านนู้นหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยมันมีหุ่นอีกตัวหนึ่งมาไอ้มันอีกสีหนึ่งมันคนละตัวจากที่แล้วโอ้ยมันมันมีเพื่อนนั่งอยู่ข้างบนมันมีเพื่อนนั่งอยู่ข้างบนแต่เราไม่กลัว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 ้มันเหยียบมันต้องโอ้ยชิบชิบชิบโอ้ยปืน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 โอ้
เขาอยู่บ้านนู้นหรือเปล่าพี่ โอ โกจัด
ย โอ้ยโดดมันโดดอ่ะเดี๋ยว
มีเอ็มสองสี่นะพี่ทีมเก็บเลย
มันมีคนอยู่ข้างบนด้วยว่ะเฮ้ยไม่เอาคนขึ้นไปข้างบนด้วยได้ครับทุกคนผมนึกว่ามันขับได้คนเดียว
นั่งกับหุ่นเพนเฉยเลย
airdrop เว้ยลงไปเก็บ airdrop ซะก่อน
โอ้ย
airdrop ของฉัน
แหมมาอีกก็ตายอีกละมึง
โอ้ airdrop นี้มันคือเฟอร์มากเลยอ่ะมีเจ็ดลูกนะ
เมื่อกี้ผมก็คิวไปแล้วไอ้เหี้ยนี่ไม่เข็ด
airdrop อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนใต้ตีนเราครับในตึกครับ
<laughs> ลงมาให้เราฆ่า
ในตึก เพื่อนเพื่อนเพื่อนแป๊บนึงนะปิดไปก่อน ในตึกชั้นหนึ่งเหรอ เฮ้ยชั้นเฮ้ยชั้นสองเอ้ยชั้นสาม ไม่ได้จะรู้เรื่องเดี๋ยวเราไปรวมกับเพื่อนกันครับทุกคนอันนี้มันคืออะไรครับมันคือ jetpack เหรอมันคืออุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ อะไรอะมันคืออะไรมันคือโอ้ยโอ้ยมันคือเครื่องบินแบบไอรอนแมนเหรออุ้ยอู้อยากเร็วอู้ อู้คือใช้ยังไงอะคืออ๋อมันมันแค่เหินไปข้างหน้าแต่โอ้โห เร็วจัด เท่ เร็วเกินแค่อย่างเท่อะเท่เกินโอ้โห โอ้โห พระเจ้า ไม่ต้องเดินกันแล้วแล้วน้ำมันไม่มีหมดด้วยโอ้โห my god เกมคุณภาพอืมดูคูร้อยสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่า buggy เจ๊เท่หมดตัว เท่โคตร ยีด ยีดเก้โอ้โห จอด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 โอ้ นี่กูเล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ย อย่างเท่เลยว่ะมันเท่เกินไปปะเนี่ย วงบีบนะครับวิ airdrop อยู่กลางวง
เฮ้ยจะไปตรง airdrop เลยไหม
เดี๋ยวนะ airdrop ก็บอกใน
โอ้ยังไงก็ต้องไป
map เหรอ
ป่ะ
ต่อไปนี้คือไม่ต้องไปหา
อยู่แล้ว
airdrop ละเปิด map ดูก็เจอ
เข้าขนาดนี้
airdrop อ้าวเสียง bug <laughs> เสียง bug ไปแล้วล่าสุดโอเคนะครับ airdrop คืออยู่ใน map เลยครับเราสามารถเปิด map ดูแล้วโอ้โอ้
กำลังว่าจะชวนไปดู airdrop
นั่นอะไรอ่ะ
โอ้
นั่นอะไรอ่ะ
วง
นั่นอะไรอ่ะ
วงมาบีบพอดี
นั่นอะไร
มีตัวเหรอ
นั่นมัน เอเลี่ยนอีกแล้วเจออีกแล้วไอ้หุ่นนี่ขอเลย
โอ้
กำลัง
หุ่น
ขอระยะ
วิ่งไปตรง
ยนต์
ไกลก่อน
airdrop
ระยะไกลเราสู้มันไม่ได้ครับ
น่าจะตัวเดิมอะ
โอ้ทำไมมันยิงยากจังว่าปืนนี้ ต้องซัดไอ้ตายครับไอ้หุ่นนั่นน่ะมันโกง มันของดีแต่เบื่อมันตัวเล็กกว่าของเราปะ เฮ้ย น่ะเหมือนมันตัว
โดนยิงหลังเหรอพี่พิมพ์
มันมันตัวเล็กกว่าของเราหน่อยหนึ่งนั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะเอา jetpack อ้อมมาดีกว่าแล้วก็ไปยิงมัน let's go ครับทุกคนสามสองหนึ่งโอ้โห
อืมโดน
ไปแล้วเฮ้ยเขาน็อกได้ด้วย ซึม อุ้ยเพื่อนน็อกเพื่อนน็อก
เฮ้ยพี่โดนโดนหลังยิงอ่ะ
ซึม
ว่าแล้ว
โอ้ จอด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 
อุ้ยมาจับเลยไหม
ได้ได้เดี๋ยว
มาตรงพี่ได้อยู่
นั่นไงมันก็ขี่นั่นมา มันก็ขี่เจ็ตมาข้างหลัง
เฮ้ยปืนผมไม่มี damage หรอ เฮ้ยมันปืนผมไม่มี damage ปะ
มันมาซ้ายแล้วปุ้ย
มัน ยิงไม่ตายเลย
มันมาซ้ายแล้ว
มันเบาขึ้นหรอหรือยิงไม่โดนวะขออนุญาตอีกรอบหนึ่งซึม
มาซ้ายตรงผม
มาดิ
หลังเนินวะต้องไปไกลกว่านี้ครับ เออหมุนไม่ได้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 ขอเลย
ออกไหมพี่
ขอเลย ไม่น่า
ไปยัดมันเลย
ออกแล้วนู่นนู่น
จะอุ้ย อุ้ยอุ้ยคุณสี่คุณสี่เอ้ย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 อย่าพลาดเอ้ยเอ้ยเพื่อนมันมา
เฮ้ย หลังยิงมาเหรอพี่ออกไหม
เอ้ยออกไม่ใช่เพื่อนมันขอลาดหน่อยแล้วกัน
อยู่หินก้อนเนี้ย
นะเพื่อนมันไม่ยิงเฮ้ยกูยิงอะไรเนี่ยปืนโอ้ยกู
โน่นโน่นไปแล้ว ไปแล้วไม่เหรอ
ยังอยู่หินก้อนนั้น
จะรั่วว่ะ
ตรงหิน
ยิงไม่โดนเลยอีกคันหนึ่งมา
ตรงหินเพื่อน
อีก
มันขับไป
มันไปแล้ว
คันหนึ่งมา
มันขับผ่านไปหน้า
พี่เพื่อนไปไล่ยิงแล้ว
อีกคันหนึ่งมา
ผมแล้ว ขับผ่านไปหน้าผมแล้ว
น่าจะตีเดียวกันหรือเปล่าวะ
อ๋อ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ขออนุญาตนอนแบบ
ไปฝั่งนู้นแล้ว
มันสไนเดี๋ยวเอาไงอะเรา
นอนแบบ
ผมว่าตามได้นะ
หนึ่งเมตร สองเมตรสามเมตร
นู่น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 
ยิงโดนไปสามเมตรอะ
บัดสามสี่เออเออเอ๋ย
เนี่ยเจ็บ
ยิงยากจังวะไอ้ปืนนี้ไม่ได้จับนานเนี่ยไปดีกว่า กระสุนเราก็จะหมดแล้วด้วย Let's go ครับอุ้ยไปเคลื่อนที่ไวมากเลยว่ะเนี่ย คือไม่ต้องมีรถก็ได้อะถ้ามีไอ้ขี่ข้างหลังเนี่ยเทจัดเอ้ยบนเขาบนเขาบนเขาเพื่อนยิงอยู่ ขอเติมของแป๊บนึงครับไม่ไหวละไม่มีของ มีอะไรให้เราบ้างเอ่ย โอ้ยนี่ก็มี jetpack เหมือนกันเฮ้ย พี เก้าสิบ ของดีไม่มีว่ะเนินขวาเฮ้ยเฮ้ย mark airdrop
ข้างหน้าเนินมีคนนะ
เหมือนโอ้โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เ
เฮ้ย
มาแล้ว
ออ
โอ้
หยุดเอ้ยนี่ไงเนินขวาครับเนินขวาขออนุญาตย้อนกลับ
เล่นก่อนก็ได้พี่เล่นเล่นก่อนเลย
ย้อนกลับครับย้อนกลับเอ้ยโอ้โหแล้วล้มรัวๆแล้วล้มกันรัวๆจังหวะนี้ ชิปละ
ไอ้เหี้ยแม่งเกาะเกาะอะไรวะ
ชิปละ ชิปละ
ยิงไม่ล่วงอ่ะ
ผมต้องหาจังหวะแล้วทุกคน เอ่อมีสองตัวขวาหนึ่งซ้ายหนึ่ง
เสียปลาไฟใส่ เฮ้อ
โอเคเพื่อนเบอร์หนึ่ง
เฮ้อ
อันนี้น็อกหนึ่งครับ เหลือทางซ้าย
โอ้แม่งยิงทะลุเฉยเลย
เฉยไม่ตายไม่ตายบรรลัยน่องตามเก็บงานครับทุกคนต้องตามเก็บงานกันด่วนๆที่ไหนวะเนี่ย
อยู่หลังเนิน
หลังเนินโอเคหลังเนินมันบอกหลังเนินมันบอกหลังเนินมันบอกหลังเนินขอเออเจอเจอเจอมันเห็นเรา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  เห็นเราต้องโดนปืนนี้ต้องโดนปืนนี้มันอุ้ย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 ผมอุ้ยผมกดเกินไปอุ้ยชิบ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 ป่านี้ไปโน่นแล้วก็ โดนสวน
โอ้โห โอ้โห
<laughs> เหมาะวะ
โคตรสุด
สุดติ่ง
โคตรสุด
อยู่ด้านเราตัวหนึ่งครับ
โอ้ผมยอมถ้าเจอแบบนี้ผมยอมอย่างเดียว
เราจะเจอก็ยอม
ผมปล่อยเมาส์เลยอะ
โอเคต้องตีก่อนนะอยู่ซ้ายตัวหนึ่งครับเอาขวาดีกว่า มันเรารู้ตำแหน่งหมดแล้วครับว่ามันอยู่ซ้ายนะ ยกเว้นแต่ว่ามันจะขี่ jetpack เราอ้อมมาขวาเราถึงจะแพ้นะครับแต่มันไม่น่าฉลาดขนาดนั้นนะอยู่ซ้ายครับโอเค
มันมีสองตัวนะพี่ไอ้
ไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยจ้าโอ้
ไอ้ที่เมื่อกี้ โอ้
อืม
มันฉลาดเอา jetpack มาขวา
พูดปุ๊บเจอปั๊บเลย
ในที่สองทุกคนอุ้ยแต่มันนะมันมากเลยอะไอหุ่นนี้คือโกงจัดนะครับไอ jetpack นี้ก็ดีไอที่ดูดนั้นก็โกงคือ item patch นี้มันเหมือนมีเหมือนเหมือนไม่มีที่ว่างให้ one man เลยปะแล้วคือแบบใครอยู่หนึ่งคนตอนสุดท้ายหรือว่าตอนท้ายเกมเนี่ยโอกาสแพ้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ อีกเกมว่ะอีกเกมเดี๋ยวเจอกันครับไม่ติดใจติดใจขอไปลองอีกสักเกมหนึ่งโอ้โหคลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนใครอยากดู stream สดไปดูได้ที่แฟนเพจ LFF Life for Fun นะครับในนั้นผม stream แบบเปิดกล้องด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปสั้นนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ LFF TikTok ได้เลยนะครับผมในนั้นคลิปสั้นเพียบเลยส่วนใครนะครับชอบดูไฮไลท์เดือดๆเด็ดๆโดนๆแบบนี้ก็ติดตามได้ที่ YouTube LFF Life for Fun เช่นเดียวกันทั้งสามช่องทางมีคลิปคุณภาพแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ